สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel วันนี้จะมาแจกสูตรวิธีการทำส้มปลาสร้อยนะครับ แบบแซ่บๆนะครับปลอดสารง่าย ๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ได้ปลาสร้อยมานะครับ เราก็มาขลอดเกล็ดนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตามเหงือกนะครับตามท้องนะครับ เอา เครื่องในปลานะครับ เมือกนะครับ ตามซอกเหงือกปลาออกให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็มาบั้งนะครับ บั้งถี่ๆนะครับทำให้ก้างของปลาสร้อยเนี่ยรับประทานได้ง่าย ๆนะครับผม ขั้นตอนการหมักนะครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับ ใช้เกลือนะครับ ผมเป็นเกลือทะเลนะครับ ประมาณ 2-3 กำมือนะครับ ผมน้ำ1ขันนะครับแล้วก็แช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ พร้อมที่จะไปปรุงไปหมักกันเลยนะครับ สิ่งที่จะทำให้ ปลาเนี่ยหอมแล้วก็แซ่บนะครับ คือกระเทียมนะครับ ผมประมาณ 2 ขีดนะครับ ใช้ กระเทียมประมาณ 2 ขีด ครับ200 กรัมต่อเนื้อปลาเนี่ย1 กิโลนะครับ ใส่ข้าวสุกนะครับ ผมเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ ด้วยข้าวสุกนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้นะครับ นี่ผมใช้ข้าวสวยนะครับท่านผู้ชมข้าวสวยประมาณ2 ทัพพีครับ ใส่เกลือป่นนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม 1 ช้อนกินข้าวเรานะครับ เพราะว่าเราหมักน้ำเกลือมาแล้วนะครับ ผงชูรสหรือโอมามินะครับ ตามใจชอบนะครับท่านผู้ชม ครับก็ใส่เพิ่มความอร่อยนะครับ แล้วก็รสดีนะครับนิดหน่อยนะครับ รสดีตามชอบนะครับ น้ำตาลทรายอาจจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าจะทำให้ปลานะครับ เนื้อปลาไม่เน่านะครับ ใส่นิดน้อยนะครับ ผมใส่เล็กน้อยนะครับ สูตรเด็ดนะครับ ดับคาวนี่นะครับไวน์ขาวหรือน้ำข้าวหมากก็ได้นะครับ ผม1 ช้อนโต๊ะนะครับแซ่บมากนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ทำการคนส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ จะคนด้วยทัพพีนะครับ หรือจะเป็นใช้มือคนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ผม คนให้เข้ากันนะ นี่ สูตรนี้นะ24 ชั่วโมงนะครับแซ่บเลยนะครับ24 ชั่วโมง ถ้ากับอากาศแบบอบอ้าวร้อนเนี่ย24 ชั่วโมงนะครับหรือถ้าชอบเปรี้ยวมากๆนะครับ แบบแซ่บๆเลยก็ไว้2 คืนครับ48 ชั่วโมงเนี่ยเนื้อปลาจะเปรี้ยวนะครับ หอมนะครับ ไวน์ขาวหอมน้ำข้าวหมากครับ กลิ่นกระเทียมนะครับ เข้ากันกับเนื้อปลานะครับ ผ่านไป 24 นะครับ ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงนะครับ ทำกินทำขายได้เลยนะครับ สูตรนี้นะครับ นี่ครับ หอมมากเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่เป็นนี่ยังหอมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม แจกสูตรนะครับ ไม่หวงสูตรนะครับผม สูตรส้มปลาสร้อยนะครับทำกินทำขายนะครับ ง่ายๆนะครับผม แต่ว่าใช้มือนะครับก็จะนวดให้เข้ากับเนื้อปลาได้ดีนะ แต่ว่าความเค็มมันเข้าเนื้อปลาตั้งแต่ตอนที่เราหมักนะครับ หมักกับ น้ำเกลือประมาณได้1ชั่วโมงนะครับ ก็เข้าไปถึง ก้างปลานะครับ กระดูกปลาครับ ทำให้ ก้างอ่อนนะครับ กินง่ายนะครับ ส้มปลาสร้อยนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ สนใจเบอร์โทร ID Line นะครับ ID Line 0850084591 นะครับ แอดไลน์มานะครับ ชื่อไลน์คือ ACT ครับท่านผู้ชม ครับ หรือจะเอาไปทำกินทำขายได้นะครับ สูตรนี้นะครับ แซ่บมากๆครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับ หมัก ไว้นะครับ เก็บไว้ ปิดฝาไว้กันแมลงนะครับ 24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงนะครับ ทอด ย่างนะครับ บางท่านกินสดเลยนะครับผม <laughs> กินสดเลยแซ่บมากนะครับส้มปลาสร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ